ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพอหลวงรอเก้าทรงภาคเพียรอธิบายคนไทย ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบาย
การฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล จังหวัดศรีสะเกษรุ่นที่ เก้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลง
จากวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบไปถึงวิกฤตด้านเศรษฐกิจ สาธารณสุข และด้านอื่นๆ โดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของประชาชน ทางออกที่เป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือก เพื่อรอดพ้นวิกฤตและเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและจริงจัง
การรวมโคกรวมหนองรวมรวมนาเนี่ยที่เราเป็นภาษาใหม่ว่าเป็นโคกหนองนาเนี่ย เคยมีไหมก็เคยมีก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้พระราชทาน แรกๆเลยก็คือแนวทางการเกษตรทฤษฎีใหม่ทฤษฎีใหม่ก็คือการจัดพื้นที่ ก็จะเป็นแนวทางจะแบ่งสำหรับการเป็นเป็นสระเท่าไหร่ จะกันไว้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่ จะกันไว้สำหรับการที่ จะเป็นที่ทำนาเท่าไหร่ นะครับหรือทำประโยชน์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเท่าไหร่ภายในบริเวณพื้นที่เนี่ยนี่คือหลักทฤษฎีใหม่นะครับก็คือการจัดการพื้นที่
ประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลง
โดยกรมการพัฒนาชุมชน เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นจากทฤษฎีเตาหลอมเหล็ก ในการสร้างคนให้เป็นคนมีความรู้ เกิดทักษะ ใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรม สี่ คืน ห้าวัน
เป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยไป
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมรุ่นนี้จำนวน หนึ่งร้อยห้า คนจากอำเภอขุขันธ์ วังหิน และอำเภอขุนหาญ เป็นครัวเรือนพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน แปดสิบ คน และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบจำนวน ยี่สิบห้า คน ได้เข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมด้วยความคึกคัก ครื้นเครง และเข้มข้น นอกจากเรียนรู้หลักกสิกรรมธรรมชาติ ยังพัฒนาความคิดจิตใจในความเป็นไทย ด้วยการสร้างวินัย สร้างความตระหนักกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
นาแล้วตั้งใจแล้ว ขีปเมวะจะมีจตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน
และการอยู่ร่วมกันในภาวะวิกฤต
ตำบลดินดี จะต้องอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน เฮ้
วันนี้เป็นบรรยากาศการหาอยู่หากินค่ะของชาวโคกหนองนาศรีสะเกษรุ่นที่ เก้า ค่ะ
มีพืชมีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวจะขัดสน ไปไม่ต้องกังวล ไปไม่ต้องกังวลช่วยปลูกทุกคนไว้รวมบ้านจะเป็นอาหารได้ทันท่วงทีจะเป็นอาหารได้ทันท่วงที ไม่ต้องไปซื้อไปหา ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตราไว้นี่แหละดีข่าตะไคร้ส่วนมีพริกผักชีมีโหระพา เอา คณะไปซื้อไปหาเขามาทำไม ปลูกบัวกินได้จะได้สุขใสได้วิตามินจะได้สุขใสได้วิตามิน
การฝึกปฏิบัติจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี พัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ หรือคนท้องถิ่นเรียกว่าการลงแขก นอกจากได้งาน ยังได้มิติอื่นๆ เช่น มิติความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเสียสละ มิติทางสังคม ความสามัคคี ความสนิทสนมคุ้นเคยกันของผู้เข้าร่วมกิจกรรม สานประโยชน์ไปยังการสร้างเครือข่าย เป็นพลังเปลี่ยนแปลงโลก
ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจ
และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย การฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลองการจัดการพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
ทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสา
ผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้ง หนึ่งร้อยห้า คน เมื่อจบหลักสูตรแล้ว ต้องนำความรู้ที่ได้ไปออกแบบและพัฒนาพื้นที่ของตนเองตามภูมิสังคม ให้ประสบผลสำเร็จ เห็นผลเชิงประจักษ์ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ ในการทำกสิกรรมธรรมชาติ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เศรษฐกิจครัวเรือนมีความมั่นคง ประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข
บุญที่ท่านได้ส่งมา ให้พวกเราได้มาเจอกันได้ให้พวกเราได้มาเจอโครงการตรงนี้ เป็นเสียพ่อผู้ให้กำเนิด เมื่อต้นปีนี้นะ ท่านก็ทิ้งผืนแผ่นดินท้องนา ที่เป็นของบรรพบุรุษไว้ให้ลูกคนนี้ แต่ปิ่นก็สัญญาว่า ถ้าหากพ่อบนฟ้าอยากมองลูกคนนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อของแผ่นดิน หรือพ่อผู้ที่ให้กำเนิด ลูกคนนี้ขอสัญญาว่า แผ่นดินของพ่อจะแผ่นดินจะเป็นแผ่นดินทองคำให้ได้ แล้วก็จะช่วยดูแลครอบครัว ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง และก็ประเทศไทยค่ะ
พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า
ขอบคุณ
แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง